สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทให้นะครับ ในหน่วยที่สามกันต่อนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ให้นักเรียนนะครับ เปิดหนังสือนะครับ ไปหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง นะครับ เมื่อเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้พวกเรานะครับดูตามนะครับ ว่า แบบฝึกหัดท้ายบทเนี่ยนะครับ ลองเฉลยไปไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าพวกเราจะเฉลยถูกไหมนะครับ ข้อแรกนะครับข้อใดคือความหมายของระบบปฏิบัติการนะครับ ข้อไหนครับ เฉลยนะครับ ตอบข้อ ข้อคอควายนะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่เชื่อมต่อระหว่าง ฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ อย่างที่อาจารย์เคยสอนไปเนาะนะครับ ซึ่งระบบปฏิบัติการนะครับ มันก็จะเป็นซอฟต์แวร์เป็นโปรแกรมตัวหนึ่งเนาะที่ใช้ในการเป็นตัวกลางเนาะที่ใช้ในการประสานงานระหว่าง ระหว่าง ผู้ใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ระหว่างฮาร์ดแวร์นะครับ แล้วก็ รวมถึงซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ ที่เราได้ติดตั้งลงไปในเครื่องนั่นแหละนะครับ ให้มันสามารถทำงานร่วมกันได้นะครับ อ่ะโอเคเนาะข้อหนึ่งนะครับ ผ่านไปนะ ส่วนข้อสองนะครับ ข้อใดหมายถึงระบบปฏิบัติการ Windows ข้อไหนครับ อ่าถ้าใครเคยดูเคยดูคลิปไปแล้วนะครับ อาจารย์ก็ บอกบอกว่าไงครับ เป็นระบบปฏิบัติการที่พัฒนาโดยบริษัท Microsoft นะครับ ตอบข้อกอไก่นะนะครับ อ่าโอเคนะครับ ต่อไปข้อสามครับ เฟิร์มแวร์เป็น โอ เอส โอ เอส ก็คือระบบปฏิบัติการนั่นแหละนะครับ Operating System นะ ถ้าเป็นคำเต็มนะครับ เฟิร์มแวร์เป็นระบบปฏิบัติการที่เขียนขึ้นโดยคำสั่งใดนะครับ อ่ะอันนี้อาจารย์ก็เคยสอนไปแล้วเนาะนะครับ คำตอบนะครับ คือตอบข้อกอไก่นะครับไมโครนะครับเป็น อ่าเป็นซอฟต์แวร์เป็นระบบระบบปฏิบัติการที่เขียนขึ้นโดยอ่า อ่าคำสั่งไมไมโครนะครับ ไมโครคือขนาดเล็กเนาะนะครับเล็กที่สุดนั่นแหละนะครับซึ่งมันจะฝังอยู่กับ หน่วยความจำรอมเนาะนะครับซึ่งจะ ให้เราคิดถึงเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย พอเราเปิดสวิตช์ขึ้นเปิด ปุ่ม power เนาะตรงตรงเคสนั่นแหละนะครับเปิดปุ๊บเนี่ยข้อความที่เราเห็นอยู่ครั้งแรกนั่นแหละนะครับ ที่มันแสดงภาพบนหน้าจอนั่นแหละที่เราเห็นนั่นแหละนะครับมันก็จะเป็นคำสั่งที่มาจาก ตัวเฟิร์มแวร์นี่แหละนะครับซึ่งฝังอยู่กับหน่วยความจำรอมนะครับ ตอบข้อกอไก่เนาะนะครับ ต่อมาข้อสี่ครับข้อใดคือ ไม่ใช่ระบบปฏิบัติการที่นิยมใช้ในคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลข้อไหนครับ ที่ไม่ใช่ คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลก็คือเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเล็กที่สุดเนาะนะครับ ก็คือข้อไหนครับ Windows ใช่ไหม Mac โอ เอส ใช่ไหม Linux ใช่ไหมนะครับอาเฉลยนะครับ ตอบข้อ งองูนะครับ Unix ก็คือเป็น อ่าเป็นระบบปฏิบัติการที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่นะอ่านะครับ อย่างเช่นพวกซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งจะเอาไว้ใช้เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์เนาะนะครับ แต่ถ้าเป็น Windows Mac โอ เอส Linux เนี่ยก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับ อ่าเป็นระบบปฏิบัติการที่ใช้กับ กับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนั่นเองนะครับ อ่าผ่านนะครับ ต่อมาข้อ ห้า ครับ ระบบปฏิบัติการที่ใช้เฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์ของ Apple คือข้อไหนครับ อันนี้ไม่น่ายากเนาะนะครับ ข้อนี้เนี่ย ถ้าใช้เฉพาะของ Apple เนี่ยคืออะไรครับ ให้เราตอบข้อ ขอไข่นะครับ Mac โอ เอส นะครับ อันนี้ไม่น่ายากนะครับ อ่าผ่านนะครับ ข้อ หก หน้าที่ของระบบปฏิบัติการคือข้อใดครับ อันนี้ก็ไม่น่ายากนะครับ อันนี้ ระบบปฏิบัติการนะครับ คือสามารถเอาไว้ติดต่อกับผู้ใช้เนาะนะครับ แล้วก็ควบคุมอุปกรณ์ ดูแลอุปกรณ์นั่นแหละนะครับ แล้วก็ควบคุม การวางเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับคำตอบที่ถูกที่ถูกก็คือข้ององูนะครับ ถูกทุกข้อเนาะนะครับ ต่อมาข้อ เจ็ด ครับ ระบบปฏิบัติการข้อใดที่มีการทำงานที่คล้ายคลึงกันนะครับ คล้ายคลึงกันนะนะครับ ข้อนี้อาจารย์เคยสอนไปแล้วนะครับ ที่คล้ายคลึงกันนั่นคือ ตอบข้อ ข้อไหนครับ ข้อขอควายนั่นเองเนาะคือ Unix กับ Linux นะครับ ซึ่งมันจะเป็นอ่า ซึ่ง Linux เนี่ยมันจะพัฒนามาจาก Unix นะครับ ซึ่ง Unix ก็คือจะจะเขียนขึ้นมานะครับ เป็นโปรแกรมเป็นระบบระบบปฏิบัติการที่เขียนขึ้นมาใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่เนาะแล้ว Unix เนี่ยนะครับมันก็ยังได้พัฒนาพัฒนาระบบปฏิบัติการที่ ที่มันสามารถนำไปใช้กับคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กก็คือ Linux นั่นแหละนะครับ ซึ่งพัฒนา ให้มันใช้กับคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กได้นะครับ ให้ตอบข้อนี้นะครับ คล้ายคลึงกันนะนะครับ ต่อมาข้อ แปด ครับ ข้อใดคือระบบปฏิบัติการที่ทำงานแบบ standalone คือเป็นเป็นอ่าเป็นระบบที่ใช้งานคนเดียวนั่นแหละนะครับ ข้อไหนครับ standalone standalone คือทำงานคนเดียวนะครับ ข้อไหน อันนี้ก็ลองมาย้อนดูนะว่า standalone เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ standalone มีหลายแบบเลย มีอะไรครับ มี Windows มี เอ่อ Mac มีเอ่อ DOS นะครับ มีเยอะเลยเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อกอไก่นะครับ Windows นะครับ เป็น คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่ใช้งานคนเดียวนะครับ เป็นแบบ standalone นะครับ ส่วนอื่นก็จะเป็น ก็จะเป็นแบบ แบบฝังเนาะ นี่ครับคอมพิวเตอร์แบบฝัง Palm Top Pocket พี ซี นะทั้งหมดเนี่ยเป็นแบบคอมพิวเตอร์แบบฝังทั้งหมดนะครับ เป็นระบบแบบฝังนะนะครับ ต่อมาครับข้อ เก้า ระบบปฏิบัติการข้อใดที่ยอมให้มีผู้ใช้เพียงคนเดียวข้อไหนครับ ลองไปย้อนดูนะครับ Multi User เป็นยังไง Single เป็นยังไงนะครับ Multi Tasking เป็นยังไง Single เป็นยังไง ข้อนี้ตอบข้อ ข้อไหนครับ ข้อ งองูนะครับ Single นะครับ Tasking นะครับ อ่าผ่านนะครับ ต่อมาข้อ สิบ System Call ทำมาที่อะไรครับ System อ่า System Call อ่าลองมาย้อนดูอีกทีนะครับ ข้อนี้เฉลยนะครับ ตอบข้อ งองูนะครับ ติดต่อระหว่าง process กับระบบปฏิบัติการเนาะนะครับ process คือการประมวลผลนะครับ กับระบบปฏิบัติการนั่นเองนะครับ ประมาณนี้อ่ะ หมดครับจบแล้วเนาะการเฉลยนะครับในในหน่วยที่สามนะครับเดี๋ยวให้เราให้พวกเราเนี่ยไปลอง ดูเพิ่มเติมนะครับ จากหนังสือนะครับ ในหน่วยที่สามกันต่อ อ่ะต่อมาครับเดี๋ยวอาจารย์จะบอกแนวข้อสอบนะครับ แนวข้อสอบว่ามีอะไรบ้างนะครับ แนวข้อสอบเนี่ยเราจะสอบกันในวันที่ ในวันที่ ห้า สิงหานะครับ ส่วนในวันที่ แปด นะครับ ในกรณีที่ คนที่ทำงานนะครับ ไม่สะดวก ไม่สะดวกที่จะสอบในวันที่ ห้า นะครับ อย่างเช่นคนทำงานมาทำงานจันทร์ถึงถึงเสาร์เนาะนะครับ แล้วก็อาจจะว่างในวันอาทิตย์วันเดียวเนี่ยก็ สำหรับคนที่เรียนวันอาทิตย์นั่นแหละนะครับ รอบบ่ายเนาะนะครับ ก็สามารถที่จะ เข้ามาสอบนะครับในวันที่ แปด สิงหาได้นะอีกทีหนึ่งก็คือ สิบโมงเนาะนะครับ ส่วนวันที่ห้าเนี่ยจะสอบตามตารางเรียนนะครับ ตามตารางปกติก็คือ บ่ายโมงถึงบ่ายสองนะครับ ให้เวลาหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะครับอ่ะทีนี้ ข้อสอบนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ข้อสอบก็จะ อาจารย์ก็จะให้พวกเราสอบเนี่ยนะครับมีเฉพาะ choice อย่างเดียวเนาะก็คือปรนัยนะครับ choice สามสิบ ข้อนะครับ สามสิบ คะแนนนะครับ ซึ่งเนื้อหาที่อาจารย์ใช้สอบนะครับ ขอบเขตการออกข้อสอบเนี่ยนะครับ ก็จะออก เอ่อแค่ สาม บทนะครับ สาม หน่วยการเรียนนะครับ ที่อาจารย์ได้ได้ทำคลิปสอนไปนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราจะต้องไปอ่านก็คืออะไรครับ ก็คือให้พวกเราไปอ่าน หนังสือนะครับ สาม บทนะครับ สาม บทแรกแล้วก็ไปดู คลิปวิดีโอที่อาจารย์สอนนะครับย้อนหลังเนาะแล้วก็อ่านเอกสารประกอบการบรรยายครับเนี่ยที่อาจารย์ ที่อาจารย์ส่งมาให้ในในไลน์ในไลน์กลุ่มมาแหละนะครับ ก็อ่านเพิ่มเติมด้วยนะครับ เพราะว่าอันนั้นน่ะถือว่าเป็นแบบสรุปนะครับ ที่ พวกเราจะพวกเราไม่ต้องไปอ่านเยอะนะครับ อาจจะอ่านแค่เอกสารประกอบการบรรยายของอาจารย์นะครับ แล้วก็ แล้วก็ไปดูใบงานเนาะนะครับ ใบงานเนี่ยนะครับ ใบงานที่อาจารย์ให้ทำเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งใบงานที่อาจารย์ให้ทำเนี่ยก็ให้พวกเราไปดูตามหัวข้อนี่แหละที่อาจารย์ให้ทำส่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำใบงานส่งเนี่ยก็น่าจะทำข้อสอบได้นะครับ ทีนี้ข้อสอบอีกอันนึงนะครับที่ที่อาจารย์บอกจะบอกก็คือเป็นข้อสอบที่จะคล้ายๆกับแบบฝึกหัดท้ายบท กับแบบทดสอบออนไลน์เนาะที่อาจารย์เคยให้ทำไปแล้วในแต่ละบทนั่นแหละนะครับ ก็จะเป็นข้อสอบคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ ซึ่งอาจารย์จะเฉลี่ยออกข้อสอบก็คือบทละประมาณ สิบ ข้อนะครับ ประมาณ สิบ ข้อเนาะก็ให้พวกเราไปอ่านนะครับอ่าประมาณนี้แหละนะครับ ขอบเขตเนาะก็ไม่เยอะมากครับ สาม บท เพราะว่าวิชานี้เนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันประมาณ หก บทนะครับ หก บทเนี่ยอาจารย์ก็จะสอบกลางภาคไปก่อน สาม บทนะครับ เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยอีก สาม บทเนี่ยก็จะอาจจะเอาไปใช้ในใช้ในในการสอบปลายภาคอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าอย่างที่อาจารย์บอกนะครับก็คือให้พวกเราไปอ่านตามตามนี้นะครับ ตามที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เนาะนะครับ ทีนี้ข้อสอบนะครับเอ่อข้อสอบ เป็นข้อสอบนะครับ จะเป็นข้อสอบแบบออนไลน์เนาะแล้วก็เป็นแบบจับเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์จะตั้งเวลาไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับที่ที่เราใช้สอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเข้าสอบตามเวลานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบ่ายโมงเนี่ยอาจารย์ให้เราเริ่มเริ่มสอบเนาะก็จะนับเวลาไปเลยครับถึงบ่ายสองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทำไม่ทันบ่ายสองเนี่ยเวลาส่งข้อสอบเนี่ยมันจะมันจะส่งไม่ได้นะครับ อาจจะส่งได้แต่ว่าข้อสอบที่ส่งไปเนี่ยมันจะไม่ไม่ไปถึงอาจารย์นั่นแหละนะครับ อาจารย์จะไม่ได้รับ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้พวกเราเนี่ยทำให้ทันเวลาเนาะประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ สามสิบ ข้อเนี่ยอาจารย์คิดว่าน่าจะทำเสร็จนะครับอ่าโอเคครับก็แนวข้อสอบก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันในวันสอบนะครับ ขอให้โชคดีครับ